สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของรองเท้าแบดมินตันนะครับพอดีนะครับมีคนที่เขาเพิ่งมาเล่นแบดมินตันนะครับแล้วมาถามพี่อั้นนะว่าพี่อั้นเนี่ยเฮ้ยรองเท้าแบดนี่มีความจำเป็นหรือเปล่านะครับเพราะผมเห็นคอร์ตข้างๆเนี่ยเขาใช้นะครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเป็นที่กรุงเทพอ่ะคุณไม่ใส่รองเท้าแบดมินตันลงไปนะครับเขาไม่ให้คุณเล่นนะจ๊ะดังนั้นคุณต้องซื้อแน่นอนแต่ในต่างจังหวัดนะครับก็ นะครับ ก็จะมีบางคอร์ตนะครับเขาแบบว่าอะไรใส่รองเท้าอะไรไปเล่นก็ได้นะครับขอแค่ลงเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับแต่ก็จะมีบางคอร์ตนะครับที่เฮ้ยก็บังคับแล้วนะครับว่าเฮ้ยคุณจำเป็นต้องใช้รองเท้าแบดมินตันนะครับถ้าเกิดจะลงในสนามเขานะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเขาก็นะครับใช้รองเท้าวิ่งนะครับในการที่ตีแบดนะครับแล้วเขาก็เห็นคนอื่นเนี่ยเฮ้ยเขาใช้รองเท้าแบดมินตันกันเฮ้ยมีความจำเป็นไหมโอเคนะครับก็นะครับอยากจะบอกนะครับว่ารองเท้าแบดมินตันนะครับมันมีความจำเป็นนะครับในการเล่นแบดมินตันนะครับยกเว้นนะครับคุณตีสนุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปมาครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับก็ใช้แทนได้นะครับแต่นะครับถ้าเกิดคุณเริ่มมีการขยับเขยื้อนมากขึ้นน่ะหรือมีความจริงจังมากขึ้นนะครับ มันมีความจำเป็นนะครับเพราะอะไรครับเพราะรองเท้าแบดมินตันนะครับมันถูกออกแบบมาเพื่อการเล่นแบดมินตันนะครับอย่างเช่นนะครับดูนะจ๊ะลักษณะของพื้นนะครับเห็นไหมมันต่างจากรองเท้าวิ่งอย่างชัดเจนนะครับเพราะอะไรครับการที่เขาออกแบบลายอย่างนี้นะครับหรือเป็นรุ่นอื่นอาจจะเป็นลายอื่นนะแต่ลายที่เขาออกมาเนี่ยเฮ้ยเพื่อให้แบบปึ๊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 บนะครับปึ๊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 บเห็นไหมครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแปดทิศด้านนะจ๊ะแต่รองเท้าวิ่งนะครับคุณสังเกตดีๆนะมันจะทำเป็นแนวตรงอย่างเดียวนะจ๊ะ นะครับลายพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน อย่างที่สองนะจ๊ะ คุณเห็นไหมครับยางนะจ๊ะยางของรองเท้าแบดมินตันนะครับ ออกแบบมาเพื่อเกาะกับพื้นผ้าที่เป็นสนามแบดมินตันนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยนอกจากขยับเขยื้อนด้านได้ดีกว่าแล้วการเกาะพื้นก็ยังดีกว่าด้วยรวมถึงนะครับรองเท้าแบดมินตันที่ดีนะครับเกรดสูงๆนะจ๊ะ เห็นนี้ตรงนี้ไหมจ๊ะ จะมีแผ่นคาร์บอนนะครับเพื่อนะครับเวลาให้เรากันเวลาที่เราเกิดข้อเท้าพลิกนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นดูนะเห็นไหมครับมันจะไม่สามารถพลิกได้นะครับถ้าเกิดเนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งเนี่ยคุณหมุนใช่ไหมมันบิดได้นี่จะบิดไม่ได้และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกีฬาแบดมินตันนะครับไม่ว่าเราคุณจะตีท่าไหนนะถ้าเกิดคุณตีเป็นนะเราจะเอาส้นเท้าลงใช่ไหมแล้วก็ปุ๊บตีออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่ส้นเท้าลงเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ คุณลองไปดูนะเขาจะมีแผ่นพิเศษพิเศษนะครับเพื่อซับแรงนะครับยิ่งรุ่นสูงมากนะครับก็จะยิ่งซับตรงนี้ได้มากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นการปกป้องข้อเข่าด้วยนะครับเนี่ยครับก็คือประโยชน์ครับของรองเท้าแบดมินตันนะครับก็แนะนำนะครับก็เกิดใครเล่นเนี่ยก็ควรจะมีนะครับก็แล้วก็เป็นไปได้ก็ซื้อรุ่นท็อปนะครับแต่ว่าถ้าเกิด กำลังคุณไม่ถึงไงคุณก็เอาเริ่มต้นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดถึงเวลาจริงอ่ะคุณเล่นเยอะขึ้นนะครับคุณกระโดดเป็นแล้วปุ๊บนะสิ่งที่คุณจะมีความจำเป็นก็คือแผ่นคาร์บอนนะครับ รวมถึงแบบไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเกรดสูงๆนะครับเพราะว่า มันช่วยในเรื่องข้อเข่ามันดีจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณกระโดดตกเป็นปุ๊บเนี่ยไอ้คาร์บอนกับไอ้แผ่นซับเกรดสูงเนี่ยมันจำเป็นแต่ถ้าเกิดคุณตีนะครับปุ๊บเล่นๆเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องมีแผ่นคาร์บอนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อยากให้เป็นรองเท้าแบดมินตันอ่ะเพราะว่าเฮ้ยมันจะได้ยางที่แบบว่า นะครับรวมถึงพื้นอ่ะที่มันออกซ้ายออกขวาแล้วเกาะได้ดีกว่านะครับเพื่อนะครับให้การเล่นของเรามีประสิทธิภาพครับโอเคครับด้วยจากการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะครับมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะหรือสามารถนะครับสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อั้นได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า